อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนจริงไหมคะ ความคิดของประชาชนควรจะเป็นเสียงที่ดังที่สุด คิดเหมือนกันไหมคะว่า เรานึกว่าเราจะมีความหวังกันมากกว่านี้ ในรัฐบาลชุดใหม่ที่ไม่ใช่รัฐบาลทหาร แต่ความหวังนั้นดูจะลดน้อยลงกว่าเดิมเสียอีกนะคะ ลดน้อยลงกว่าวันเลือกตั้ง ไม่เช่นนั้นแล้ว สองแสนกว่ารายชื่อที่ยื่นไปก็คงได้รับการตอบสนองไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ว่าเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ เลือกตั้งสสรร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่มัวแต่มานั่งเถียงกันอยู่ได้ว่าจะแก้หมวดหนึ่งหมวดสองไม่ได้ หรืออ้างอยู่ได้ว่าไม่แก้ เพราะกลัวสวจะไม่ให้ผ่าน รัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านๆมาเราก็ฉีกฉีกร่างๆกันมาแล้วกว่า ยี่สิบ ฉบับ แต่รู้กันไหมคะว่า ไม่เคยมีเลยสักหนเดียว ที่จะห้ามการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาในหมวดหนึ่งหมวดสองแม้แต่ในช่วงเวลาในเผด็จการ ไม่มีค่ะ รัฐธรรมนูญทุกหมวดทุกมาตราถูกเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอด เป็นเรื่องธรรมดามาก ก็อย่างรัฐธรรมนูญที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ก็มีการแก้หมวดสองนะคะ และที่สำคัญคือเป็นการแก้หลังทำประชามติด้วย ถ้าเรายอมรับกันว่าอำนาจอธิปไตย อำนาจสูงสุดในการสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของประชาชน ก็น่าสังเกตค่ะ ว่าทำไมถึงมีการแก้หมวดสองหลังทำประชามติได้ มีอำนาจอะไรที่มีศักดิ์เหนือไปกว่าอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญอยู่ในประเทศนี้หรือไม่ อย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ มีการแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นองคมนตรี ก็ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมคะว่าก็คงมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ จะดูจากผลการเลือกตั้งก็คงได้ รัฐธรรมนูญหมวดสองได้มีการให้พระราชอำนาจแก่กษัตริย์ในการทำสิ่งต่างๆได้ใช่ไหมคะ หนึ่งในนั้นก็คือการแต่งตั้งองคมนตรี ประเด็นคือ รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าต้องมีผู้รับสนองในที่นี้ก็คือประธานองคมนตรี เพราะว่าอะไร เพราะเมื่อการแต่งตั้งเป็นไปตามพระราชอัธยาศัย ก็อาจทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ตามมาได้ รัฐธรรมนูญก็เลยป้องกันเหตุนี้ไว้แล้วค่ะ โดยการระบุไว้ชัดเจนว่าต้องมีผู้รับสนอง เพื่อปกป้องกษัตริย์จากการถูกวิพากษ์วิจารณ์นั่นเอง และเพื่อยืนยันหลักการ The King can do no wrong ก็คือการที่กษัตริย์จะไม่ได้รับผลใดๆจากการใช้อำนาจนั้น ผู้รับสนองก็คือผู้รับผิดชอบแทน คำถามสำคัญค่ะว่า ขณะที่ผู้มีอำนาจและคนบางกลุ่มพยายามจะป้องกันทุกวิถีทาง ไม่ให้มีการแตะหมวดหนึ่งหมวดสองโดยพยายามยกเรื่องความสำคัญของมาออกมา แต่ที่น่าสังเกตคือ เราให้ความสำคัญกับรัฐธรรมนูญหมวดสองจริงหรือเปล่า เพราะเมื่อเร็วๆนี้ไงตามราชกิจจานุเบกษาที่เพิ่งเผยแพร่ออกมาไม่มีชื่อผู้รับสนองนะคะ ทั้งทั้งที่การมีประธานองคมนตรี เป็นผู้รับสนองนั้นถูกบัญญัติไว้เป็นตัวอักษรชัดเจน ในรัฐธรรมนูญ แต่พอเกิดเหตุการณ์ที่มีแนวโน้มจะขัดกับหมวดสองขึ้นมา เรากลับไม่สงสัยต่อความผิดปกตินั้น แต่พอมีการเสนอให้เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ทำไมถึงได้มีความพยายาม ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการแก้ไข และมีความพยายามที่จะขัดกระบวนการได้ขนาดนี้ มันไม่ดูย้อนแย้งเกินไปหน่อยเหรอคะ ประเด็นที่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับหมวดหนึ่งหมวดสองยังมีอีกมากค่ะ แต่พวกเราก็ต้องการให้รัฐสร้างพื้นที่ในการพูดคุยเรื่องนี้เพราะยังมีสิ่งที่เราต้องถกเถียงกันต่อไป และถ้าจะให้ได้ผล ต้องพูดเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาได้ด้วย เพราะรัฐธรรมนูญเป็นข้อตกลงร่วมกันของประชาชนค่ะ ด้วยเจตนารมณ์ของประชาชน ดังนั้น รัฐจะละเลยความต้องการของประชาชนเพียงเพราะตนไม่เห็นด้วยไม่ได้ รัฐธรรมนูญระบุไว้ชัดค่ะว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยทุกคน ดูได้เลยค่ะ เขียนไว้ว่าทุกคน ไม่ใช่เพียงกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะงั้น รัฐต้องฟังเสียงของคนทุกกลุ่ม จะมีร้อยกลุ่ม พันกลุ่ม ก็ต้องฟัง เพราะคุณกำลังใช้อำนาจในการบริหารประเทศ ไม่ใช่บริษัท และประชาชนได้พูดแล้ว ว่าเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ต้องเขียนใหม่ทั้งฉบับ เลือกตั้งสสร ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีเงื่อนไข ย้อนกลับไปที่คำถามแรกเลยค่ะว่า อำนาจอธิปไตย เป็นของประชาชนจริงไหม ถ้าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนจริง รัฐจะไม่กีดกันเจตจำนงของประชาชน รัฐธรรมนูญต้องเขียนใหม่ได้ทั้งฉบับค่ะ